ดินไป
กลับมาอยู่บ้านเฮาซะเป็นหยัง อายว่า ทุกอย่างแล้วมา ให้ถือว่าฝากขอไป อายใครก็เซ็น ฝากเงินค่ารถมาให้ ได้รับแล้วเฝ้ากลับไป ต้องหัวใจ คือบ้าน นาเฮา
กินยัง นี่เดี๋ยว เอ้ย กินบ่ ใส่กรอกบ่ เฟรนช์ฟรายบ่ ไก่ทอดไหม ห่วย ข้าวจี้บ่ ฮะ ห่วย ลูกชิ้นบ่ เจ้าอยากหยังสนะ เป็นไงอันนี้ น้ำส้มบ่ ฮะ นี่ไก่ไหม ไก่บ่ ห่วย ไก่ไหมจ้า เอาวะเนี่ย เอาวะ ฮะผลไม้วะ มีวะ ย่างดีๆมันสีต่ำท้องเพิ่นล่ม ย่างคือย่างเป็นตาบ่มีเหียมีแฮงแท้ฮะ ฮะ
อืมหมอมันหนาหมอนหูเขาแก๊สเขามันไก่สุดยอด
เอาหยังล่ะ เอาอะไรจ้า เอาอะไร ของกินเยอะแยะเลย เอาไปครับ มีแนวอยากบ่สิไปกินข้าวผัดเซเว่นบ่ฮะก็คิดหยังบ่ออกเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิพากินอิหยังของกินบักหลายหนึ่งบ่อยากนี่ปิ้งไก่นี่เอาบ่สามแล้วโหจ้า